เดีว่าการจนี่ยมนขึ้นขึ้นเล่นแงเหมโอ้ยเร็ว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 หัวมันับอันนี้หางมันับออนี่เ้บใหญ่นักสนทอืออ่ะกดกับถักทายสบายดี สวัสดีบทฒิครูทุกคนเนาะวันนี้เขากัได้เข่าปลามาได้เข่าหาปลาซัดหรอกขาหาน้ำงัวงัวเบนเนี่แหละผ่านใยผ่านาไปหาเลาะงัวมาหาน้ำงัวแต่จะถ่ายพองัวเช็ดแล้วทุกคน เสร็จแล้วตอนนี oh, okay. ้เรากำลังสี่ห้าพื้นไปซ้มเผาถิมออกมาเปาะโตมันแล้วตัวนึงยังตัวนึงอีตั่งงเนไเออ ตกลงใส่ขอนะโปล่หันออกไปอันตรายนะงอนงออ หนาวละอู้หูเคียวตอน,น,นกึญายี่เหลี่ยรออึ้งน้ำอึ้งจะได้ไปห้เหมือนห้าน้ำหนุ่มอ่ะห้าน้ำหนุ่มอ่ะจะมึงตายแหลนะเพื่อนยางตัวนึงห้าน้ำอีกตัวน,นึงเอาขาวป้ามาหนี่ ข่าวปลาห่าน้ำง่วแดงแปดดังหมดดังญี่ปุ่นดังจีนดังมาบอ่ะจะได้เรื่องได้สิขาวปลาเขาดงนาลาจอกลาชัดฐานในพ่านกระปูเดียวฐานในพ่านกระปูเออผ่านเรื่งในพ่านกระปูแล้วอยากรวมงานกระเพิ่อนมาเด่นเนาะอยากรวมงานกับในพ่านกระปู ไปกับช่างงานในพันมงเพ่นในพันมงเพลทผ้าเหล่าปลามานี่บรรยากาศก็ดีนะแดดอากาแดดหนี่คกอสะได้ด้เดดดยเนาะมาด้หาต้นตัวนะอยังไง มวานขวาหมักมักปากขว่ามูกิน่นติมทันแล้วหวานปกปางตอมมันมากครับเอ้ะ ะเวียนมว่านนี่นนอนเนี่นี่วงหอยคนเด็ดทุกคนหอยเป็นถาดนอนแล่นเขาในนี้ฝนดานะเด็ดโอ้เด้อ่าฝนเลยมาแก้มือไม้มานี่ว่านในฝนมาพี่ยาวว่านนันเนานใส่ผ้าันนี้เป็นเอาควนมานี่ิ้มดาน เจ้าขัดเจาะเนี่ยมันขึ้นทั้งแรนในดินเด้อหันเลยเดินหยอดด้านอยู่แล้เยอมกลงหากินมามันเบิ่งเมียงอยู่นีทีแรกคนอาแนนเาไปมายันกับกวันนี้เจได้แเจาะหือเป่เน อันนี้เบิม <incom> um> ันส well, uh, ่งท uh, ี่อนีตบนันี้ก็กดแขงอไรอ้อะได้วยเง็วเปล่าเเล่าแ้งเแงเลอ้ยเร็ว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 หมันจับจับอันนี้หางมันจับเออีเ้องเ้ยไหหางเลยอ้ไหาง เจัะแล้วนี่จาะแล้วกยังน้ำระคกเออเนอเรียบร้อยทุกคนดีเนบเียบอายเออกลาออทุกคนเีทุกคนทุกคนแม่ผ่านใหญ่เป็นจัดเนเห็นว่านี่เรียบร้อยทุกคนก็ได้พามาเจาเอาเป็นมหานำนาวเลยนี่เนยังเห็นกับนินหัวมไหนแรงยานบครนั่นแหละนะบค เป็นคัดคัดค้าแลนเดบล้อหนึงแต้มทุกคนหนึ่งแต้มเลยนี่ก็แม่เลยนะไปไปต่อ นทุกคนเพิ่จะพาเลาะขึ้นจ่ายผู้ตัวนี้อันนี้ลงมาจ่ายดานนี้จะเลาะเป็นเทิงไปแล้วกันเบิรนะนี่บ่โอ้โหม่ลงทกคนอย่างนี้ต่อเยอะลลงมันดักน bò cũng bị bó cộp nữa cộp nó cũng bị cộp bà Mì không to luôn mang cả thau cái chó ở lệ đừng nào cả lọ khỉnh thân to cái lợn chạy phụ หอดาบม่ได้แล้วทุกคนล่างจากปีนพาสั่นขึ้นหานโอ้เมื่อยดิเมื่อยแห้มีกระหอดาหอดาบม่ได้หลับขึ้นมาเฮามาหลัดง่วยเบิ่งอยู่ตรงนี้หอมันจะครบหรือบ่ครบทันบ่ครบกันหานนำตอ่อ นี่นะรัเป็นไปก่ตอนเลยเดิลูกน้องน้มรังหลาหามบึงหัวเนมาถักกันเด้ด้วยก่อื่นเป็นเป็นพี่อน้อน เราเหมือกันเลยทุกคนบอกว่าจะครบเรียบร้อยมั้ยนึ่เออฮะทุกอย่างตอนนี้เพิ่นกำลังขืนเอาผลไม้ป่าทุกคนผลไม้ป่าในฤดูนี้งวดสุดท้ายเด้นี่ผลไม้ป่าทวีเดีมักย่างทุกคนแบบว่างวดสุดท้ายเด้นี่ก่อนมักป้างมันเบิดแล้วเรืองแต่มักเรืองแต่มักย่างทุกคนนี่ Lê tên à? mặc mặc sư mặc vàng này, này. này lôn bớt là ngoài sư thải không phi này, này. họ có à. xì bằng còn được không mặc giang xì bằng cả kín, nhú. quán nhú. ซุกแห้งเดี <dressed arthy rider> ๋ยวมัน <liamo> สุกแห้งจนว่ามันหล่นเลยมันเอาหรือว่ามีกระหอบมากินเนาะมันดกกระหอบมากินนะเสียนเพิ่งพิ่งนั่งอยู่นั่งกินบนเก่าห้อยห้อยห้อยเอาดิดีได้ในผ่านในผ่านลาบังไม่เราไม่ลาหมูหรอกลาบังไม้เพื่นนี่ มันทำสุกไลยกันมีนอนนะทุกคนมีนอนหน่อยไม่ทับในผ้ากันปะสุกไลยกันนอนจะได้ในผ่านมงเพิ่นจะร่วมงานกับด้นนันทีมงานของในผ่านกระปูแมนเพิ่นจะไปเดี๋ยวสนเดี๋ยวสิส่วนเพิ่นให้เพิ่นมาขึ้นทางบ้านเฮาก่อนทางผู้บ้านเฮาแล้วจึงเฮาสิไปทางเขาบ้านนี่ก็นะเออ เอาต้องเอาเข้ามาพี่ก้อนอย่างหน่อยมันก็ต้องแน่นันไปเอาออกมากินบากย่างอีกเนาะพี่ละแอบทุกคนโอ้โอ้สันหล่นลงลายเลยสันสีเก็บบ้บบสันสีเก็บเอาได้ตอนนี้ก็ห้าลาะงัวการยังบ่พออเลยทุกคนเลย จากปริอีใยห่วกับเป็ดพุงอยู่เสร็จั้หมาพอฮะดีเก่งขนาดนั่นก็คือเส้นทางเส้นทางบ้านเนาะั่นก็บ้านเนาะัานคือบ้านนหน่อยใช่เนาะบ้านคือจังสามราคาเฮืออเนี่ยลงไป นั้นบ้านโอ้นั้นบ่บ้านนั้นน้องอีลุมฮะตัวนี้น่อยเหรอโอ้ยโอ้ยือวเพิ่นน่องเขบ้านน้องเอียนนาะผู้ตวนกผู้ผู้ตนผู้บ้านของนพันกับปูเพิ่นที่มักึ้นทั้งนั้นผู้ด้วยนะมันมักึ้นสชวนทฮาก็อยู่ตรงขามกันไป ไปตู่ละทั้งเู่้ได้ยินเสียงนงินเสียงเราเอื่นอยู่วะบาโด้หรอะไปไปนะเลาะเบิดมื่แล้วแหละมันนี้เลาะจนเห็นงัวผู้เละมันนี้เลาะมาก็กล้เติบแล้วก็ยังบบเห็นกระนั่งนี้ปานเ็กมุข มันไปด้านนี้แล้วตามหย่าแล้วมันกินโอ้ดอกกระเจี๊ยบเนาะฮ่าดอกกระเจี๊ยวนี่พี่เสี่ยนะแต่ยังไม่มีดอกกระเจี๊ยบยังไม่ได้เปิดทุกคนบริเวณนี้คือแบบถ้าพ้นตกอีกหลอบซองหลอบซานมันอาจีพมีดอกกระเจี๊ยบด้วยเห็ดเพาะเห็ดเพาะเกิด ได้ใครเห็นละงอกมาในกระทงยางนะได้ใครเห็นละงอกวะโอ้เห็นละงอกออกน้ายามเห็นละงอกแดงเหรอวันไหนได้ใครเห็นละงอกตัวนี้ยิ่งใหญ่มันมัน у м е н นมักยางวะ ให้ทุกคนส้มธรรมศาสตร์มีดอกมือนี้ค่ะมอะไรไปหาลาชัดเขาปลามีแต่ว่าส้มธรรมศาสตร์ซื้อโอ้อันนี้งอค่ะพาะอะไรว่าตอนนี้กำลังพอะเลยทุกคนงอเนื่องจากเขาไปไล่พูนสนผู้ตัวน,นั้นเขาเลาะมาหัวปีมาเพ,พอันี่ โอ้หาสิไล่ลงเลยนะทุกคนเลยครับไปผูกไปพังเนี่ยมันยากเลยฮัดรัดแล้วมาได้เมื่อนะ คืนเลยเลยมันคืนทึ่งอยู่หรอกฮะหลงหลงเบิ่งวังไปไปไปคืนคืนฮึจะได้ทางตัวนั้นบ่กระไดอีกงั้นทางได้มันคืนลงอัานมันก็คืนอยู่ได้นี่ อนห้าก็รับวอหะมันเื่นเพิงนะทุคนเื่นเพิงกันะมันลงทางภาคมอนห้าเห็นเลยจะด้าเออเนี่ยเฮ้ยงอกระเป็ดพุงเลยทุกคนจะกะ ฮ่าก่จาเกิสิพอมีน้วเป็นนแล้วรยัล่หย,ย,ยาไ,ได้ถ้าผู้มันก็กินสบายเออตะไหลีแล้วอเอาอลไรมีแต่ให้มันลงเอง มีแต่ว,ว่าให้มันลงเองมันบอกคน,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 น <t> มันบวกลงท่านทางตัวนี้มันบวกลงเนื่องจากเส้นทางมันชันแห้งทุกคน แบบมันเป็นผ้าสั้นลงไปลุ่มเลยคุณหอดบ้านคุณแต่มันก็เลยบัวลงนี่ฮะเส้นทางมันสั้นมันก็เลยส่วนแรมันสิโค้งไปลงทางนั้นทางมองมันเคยลงทางนั้นบาสั้นนะคุป้ามีแต่ว,ว่าขาลายไปทางนั้นป้าไปเลยส่วนแลงไปทางเบงึงเขาผ่านมาคุณทุกคนด้วยทาตรงนี้มันสั้นแห้ เลาะไปทางข้าม่วงต่อคบ่ตรงนี้ก็ซื้อข้าม่วงหมดเลยเฮ้ยเบิ้งเนี่ยน่ะก็ไต่ทางโอ้ยบ่มันก็ไปตามจ่ายมันแหละจ่ายเราบ่ดิ่งดิ่งหัวลงเลยมันก็ไปลงไปทจงพูดนดิไปจะพูนแล้วมันก็เลาะขึ้นทึ่งรัดทางเนอกท้ายนาะ อันนี้แทลรับจะได้เป็นลาดนาจะได้นาพาอยู่ทางนี้ก็คืนบโนบไรเออมันคืนทางเก้าห้าไก่อีกลบไปลบมามเป็นยังดอกไมันี่ฮันเสียสาระแล้วคำกับคำน้ำกันเทไรเทชุดเจ็บบ <laughs> ่หมอกถึงมามา,าดีทางลัง ปลัด้ปลัด้าปลัดน้ำมันฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป,ปลาร้น้ำเลยปรามาณนี่แหละมันขึ้นแล้วมันบ่จักทางโลกนะฮะทุกคนก็เลยก็เลยมาด้านนี้โอ้ยเฮโอ้ัอองคีงงัวนี้งัวทีร์ลายๆเป็นงัวของพานตูนคนใดทุกคน พันผ่ามาไหลงัวมาลัดงัวนหอกมาคือกันก่อหันงัวนเพิ่นลายหนึงงัวเพิ่นนี่ร่มทางเบิร์ดสาวเอโตกะยังอีกตัวหนึ่งเลยทีทีเขายังบัรท่านพาอมันอีกตัวหนึ่งแต่เขาถามเขาบางอย่างนี่เขาว่าเห็นอยู่อยู่ลุ้มแต่ที่แท้จริงเขายังบัตรท่านพาออันนี้เขาไล่โตเป็นพุงนี่ลงก้อนแต่จึงสิไปหาเบิ่งโตอ่ะ มันขาดจากมูมันขนาดตัวหนึ่งเราต้องไปน้ำตัวนั้นอีกได้นี่ขมบอร์ไพร์แร่ได้หน,น,น,นิเอาเลยโอ้โทุกคนบวกแระเล่นกร่เล่นทุกคนเดือดหนิเ<ค><ณ>ออเออหัดคือว่าเลยเนาะแล่นนี้ยังเลยมันสิอึบเนี่ยนี่มันกระบ,บุ ł. ออกได้แล่หน,นี่ของไพลวะกระเล่นทุกคนไปไปไ<ค><ณ>ปไป นะ้ำใหม่ทุกคนพอแกงอย่าว่าสำนันกันว่าพอแกงนี่เด้เอ้มันร้ายซื่อหรอกแต่ปปอกบัได้ร้ายได้ตัวงามตัวต้งามเลยน้ำไหม่จุดตงนี้น้ำไหม่ปลากํลังงอไปไปลงรกยกันน ก็ไล <ừ. S 2> e oh, oh, ่หัวต่องัวกับกำลังเสี่งได้ทุกคนด้วยโอ้มันหอดอันนี้ทางตัวนี้เลยตีหนอเออกำลังกระลืมได้ได้นี่กำลังกระจือทางตัวนี้นี่ได้หน่ว่าผักขมวงหนิอันนี้วว่ากำลังจือทางได้หนิลองมาจนหอดหลุมละทุกคนเอากระ ลงเเนาะงวเฮากับลายไปทังนลงจ่ายลุ่มไปเลยเผืือมันจะลงเดืพุใดทุกคนเลยมันลายโตแล้วสะมันแบบห่างมันก็บแคบเป็นแบบยีนเป็นงูนกุกกกกันทุกคนมันก็เลยหกระลงแล้วมันก็ลงช้าไปนี่แถมมันสั้นเลยผู้อุมสั้นเลยทุกคนโอ้ทงสั้นดีเลยเขิท้งเลยเอาขึ้นไปเลย งัวในผ้าใหญ่เพิ่นขันเพาะเพิ่นขันเพาะงัวเบดคุโตเพิ่นสีพาไปนอนป่านะทุกคนนอนป่าจากสองคืนละก่อนนี่เพิ่นพามาหาน้ำงัวซอยเพิ่นนะทุกคนเขากระเพาะงัวเขาเลยเพิ่นมาหน้ามือเพิ่นในข้คงสิได้ขึ้นป่าละวถ่ายติดตามเบิกน้ำกันนะทุกคน คลิปเมาก็สิจบเพียงสค่ีแล้วทุกคนนะวิวยังไงหมือนกับไปนำหัวเอ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพือ่อป่ะผาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน